สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Red Focus ไต้หวันประจำวันที่ 17 มิถุนายนกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาดูกรณีตำรวจหนันโถจับกลุ่มแก๊งขโมยรถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นแรงงานชาว Indonesia นะคะ พวกเขาจะขโมยรถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุและจอดไว้ริมถนน แล้วนำไปถอดชิ้นส่วนในโรงงานที่พวกเขาตั้งขึ้น เพื่อดัดแปลงเป็นยานพาหนะ ก่อนจะนำไปขายต่อให้กับแรงงานชาติเดียวกัน
เจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบจับกุมชายชาว Indonesia วัย 26 ปีได้ขณะขี่รถจักรยานยนต์ในเขตผูหลี่เมืองนานโถ เนื่องจากชายรายนี้เป็นแรงงานผิดกฎหมายที่อยู่ในไต้หวันเกินกำหนดและยังเป็นหัวหน้าแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์อีกด้วย
破获一起外籍移工组成的窃车集团，专偷路边事故机车，并私设拆解工厂改装贩售。目前已逮捕主嫌，并查扣赃车，全案持续追查中。
ตำรวจเปิดเผยว่ากลุ่มดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่รถจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุไม่สามารถใช้งานได้และจอดทิ้งไว้ริมถนน โดยได้จัดตั้งโรงงานแยกชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์เพื่อนำรถที่ขโมยได้มาแปลงสภาพ ติดตั้งป้ายทะเบียนปลอมและขายให้กับแรงงานชาติเดียวกันในราคา 10,000 ถึง 30,000 เหรียญไต้หวัน ขณะจับกุมตำรวจยึดเครื่องตัดไฮดรอลิกและอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุใต้เบาะรถของชายดังกล่าวได้ นอกจากนี้ยังติดตามจนพบผู้ซื้อรถจักรยานยนต์แล้ว4รายสมาคมแรงงานนานาชาติไต้หวันระบุว่ากฎหมายในปัจจุบันที่ไม่เปิดโอกาสให้แรงงานเปลี่ยนนายจ้างได้อย่างเสรีประกอบกับสภาพการทำงานที่ยากลำบากล้วนเป็นปัจจัยที่ผลักดันให้แรงงานบางส่วนเลือกที่จะหลบหนีหรือก่ออาชญากรรม
所以我觉得其实要探讨的是为什么他们不能自由转换。
ตอนนี้ตำรวจได้ส่งตัวผู้ต้องหาพร้อมสำนวนคดีให้สำนักงานอัยการดำเนินการสอบสวนแล้วและจะทำการตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมถึงแหล่งที่มาและเส้นทางการจำหน่ายต่อไป
ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้สภาพอากาศแปรปรวนบ่อยนะคะ หากจะเล่นน้ำหรือตกปลาควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะไม่กี่วันก่อนค่ะที่นครนิวไทเปเกิดเหตุชายชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ถูกคลื่นซัดจมน้ำเสียชีวิต ขณะที่นครไถจงก็มีแรงงานต่างชาติชาวเวียดนามรายหนึ่งใช้ไฟฟ้าช็อตปลาอยู่ริมลำธารแต่พลาดพลั้งจึงถูกไฟช็อตเสียชีวิต
นี่คือจุดที่คาดว่าแรงงานชายชาวเวียดนามแซ่เฉินวัย 38 ปีถูกไฟช็อต เดิมเจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจถูกฟ้าผ่า แต่หลังสอบสวนเพิ่มเติมพบว่าเขากับเพื่อนร่วมชาติใช้อุปกรณ์ที่มีกระแสไฟฟ้าจับปลาในแม่น้ำต้าแจนครไทจง จึงอาจเกิดไฟฟ้ารั่วขณะใช้งาน เป็นเหตุให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน และเสียชีวิตหลังนำส่งโรงพยาบาล
相约于大甲溪畔抓鱼，过程中适逢后里区午后大雨，疑似因所携带使用之电鱼设备漏电，导致陈姓移工倒地，心肺功能停止。
เจ้าที่ตำรวจกล่าวว่าการจับปลาด้วยกระแสไฟฟ้าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอันตรายต่อชีวิต โดยที่ผ่านมามีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากไฟฟ้าช็อตในหลายพื้นที่จึงขอเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการกระทำผิดกฎหมายดังกล่าวขณะเดียวกันที่เขตตั้นสวยนครนิวไทเปก็เกิดกรณีชายชาวฝรั่งเศสรายหนึ่งเดินทางไปเล่นน้ำที่หาดซาลุนกับเพื่อนคาดถูกคลื่นซัดจมน้ำโดยหลังเจ้าที่หน่วยยามฝั่งนำตัวขึ้นเรือกู้ชีพก็พบว่าอยู่ในสภาวะหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทะเลบริเวณหาดซาลุนที่ดูเหมือนจะสงบนิ่งแต่แท้จริงแล้วแฝงไว้ด้วยอันตรายจากกระแสน้ำเชี่ยวและน้ำวนซึ่งยากที่จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่าด้วยเหตุนี้เทศบาลนครนิวไทเปจึงได้ประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตห้ามทำกิจกรรมนันทนาการทางน้ำมาตั้งแต่ปี 2556 แต่ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมายังคงพบประชาชนฝ่าฝืนลงเล่นน้ำอย่างต่อเนื่อง
เมื่อวานนี้บนถนนของกรุงไทเปเกิดเหตุไฟไหม้รถเมล์ไฟฟ้าของบริษัท Metropolitan Transport นะคะ โดยสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากแบตเตอรี่ขัดข้อง โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตกองขนส่งสาธารณะอยู่ระหว่างสืบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริง ขณะเดียวกันค่ะก็ได้สั่งระงับการใช้งานรถรุ่นเดียวกันอีก 20 คันไว้ชั่วคราวทันที เปลวไฟและควันดำลุกท่วมรถเมล์ของบริษัท Metropolitan Transport ทั้งคัน โดยช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ผ่านมารถเมล์สาย 262 ของกรุงไทเปเกิดไฟลุกไหม้ขณะให้บริการอยู่บนท้องถนน หน้าปัดรถปรากฏสีแดงเตือนว่าแบตเตอรี่ขัดข้อง คนขับรถจึงได้แจ้งให้ผู้โดยสารลงจากรถทันที จากนั้นไม่นานรถเมล์ก็เกิดระเบิดขึ้น โดยเพลิงไหม้ลุกลามทั่วทั้งคันอย่างรวดเร็ว กองขนส่งสาธารณะกรุงไทเปเปิดเผยว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบรถเมล์รุ่นเดียวกันอีก 20 คัน จึงได้สั่งให้ระงับการใช้งานทั้งหมดไว้ชั่วคราว นอกจากนี้รถเมล์รุ่นเดียวกันที่ผลิตจากบริษัทอื่นอีกจำนวน 114 คัน ก็จะถูกเรียกตรวจสอบให้แล้วเสร็จภายใน 3 วันนี้ กระแสการประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐแพร่กระจายไปทั่วนะคะ โดยเฉพาะที่ลอสแองเจลิสซึ่งเกิดการปะทะรุนแรงและเป็นที่จับตามองมากที่สุด ทั้งนี้ค่ะเดิมทีเป็นการชุมนุมอย่างสันติ แต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปหลังจากตำรวจใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางเข้าสลายฝูงชน อย่างไรก็ตามท่าทีของทรัมป์กลับแข็งกร้าวขึ้นนะคะ โดยเขาสั่งขยายการกวาดล้างผู้อพยพผิดกฎหมาย และยังเตรียมฟื้นฟูเรือนจำที่ถูกปิดไปแล้วให้กลับมาใช้งานอีกครั้ง
ก่อนเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในลอสแองเจลิสหลายพื้นที่ทั่วสหรัฐก็ปรากฏแคมเปญ No Kings ต่อต้านรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาระยะเวลาหนึ่งแล้ว
光是在南加州就有14场的 No Kings Day 无王日示威活动，而刚刚经历骚乱的洛杉矶维安情势特别受到瞩目。
กระแสคัดค้านการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องตลอดปีที่ผ่านมา กลุ่มผู้ประท้วงได้ระดมกำลังและจัดกิจกรรมชุมนุมในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
We want to show the government that we are free in America to basically to protest, to express our opinion. That's our constitutional right.
การชุมนุมประท้วงต่อต้านการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายในลอสแองเจลิสมีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก และได้ลุกลามจนเกิดการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับผู้ชุมนุม โดยหลังการชุมนุมดำเนินไปได้ประมาณ 6 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ได้ใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมส่งผลให้ประชาชนแตกตื่นและวิ่งหลบหนี เมื่อวันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมา ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย โดยประกาศเจตนารมณ์ที่จะดำเนินการจับกุม และขับไล่ผู้อพยพผิดกฎหมายหลายล้านคนในเมืองสำคัญของสหรัฐ อาทิลอสแองเจลิส ชิคาโก และนิวยอร์ก ตามแผนการขับไล่ผู้อพยพครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยทรัมป์กล่าวว่าเมืองเหล่านี้ใช้ผู้อพยพผิดกฎหมายเพื่อทุจริตในการเลือกตั้ง นอกจากนี้รัฐบาลทรัมป์ยังร่วมมือกับบริษัทเรือนจำเอกชนโดยไม่ผ่านกระบวนการประมูลเพื่อเปิดใช้งานเรือนจำร้าง 20 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากในกลุ่มองค์กรภาคประชาสังคม
คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาเครื่องบินของสายการบินแอร์อินเดียซึ่งมุ่งหน้าไปยังกรุงนิวเดลีเกิดปัญหาทางเทคนิคระหว่างทำการบินนะคะจึงต้องบินกลับมาลงจอดฉุกเฉินที่ฮ่องกงโชคดีสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยโดยเครื่องบินลำนี้ค่ะเป็นรุ่นเดียวกันกับ Boeing 787-8 Dreamliner ซึ่งประสบอุบัติเหตุตกลงมาเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาสายการบินแอร์อินเดียเที่ยวบินที่ AI 315 ซึ่งออกเดินทางจากฮ่องกงมุ่งหน้าไปยังกรุงนิวเดลีได้ประสบปัญหาทางเทคนิคขณะบินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ 22,000 ฟุตจึงทำให้ต้องบินกลับมาลงจอดฉุกเฉินที่ฮ่องกงโดยเวลาประมาณบ่ายโมงก็สามารถเอาเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามเที่ยวบินนี้และเที่ยวบินที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ก่อนจนมีผู้เสียชีวิต 241 รายล้วนเป็นเครื่องบินรุ่นเดียวกันคือ Boeing 787-8 Dreamliner จึงส่งผลให้เกิดความกังวลอย่างมากต่อความปลอดภัยของเครื่องบิน Boeing ทั่วโลกรวมถึงประเด็นด้านการซ่อมบำรุงของสายการบินแอร์อินเดียด้วยทั้งนี้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมารัฐบาลอินเดียได้สั่งการให้สายการบินทั้งหมดที่ใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวทำการตรวจสอบอย่างละเอียดและอาจมีความเป็นไปได้ที่จะสั่งหยุดใช้เครื่องบินรุ่นดังกล่าวในทุกเที่ยวบิน ขอบคุณที่ติดตามรับชม TED Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะจากกันด้วยภาพประเพณีเฉลิมฉลองดั้งเดิมที่โบลิเวียแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ